อะไรอีกอะอะไรดี
เอาเลยนะ
ครับ
อ่าวันนี้ค่ะมาร่วมงานวันนี้ค่ะ ELLE Fashion Week ค่ะ
ก็ดีใจครับ ก็ press con ของ ELLE Fashion Week ก็เป็น Fashion Week ที่จัดทุกปี ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับประเทศอยู่แล้วครับผมก็วันนี้เราสองคนก็ยินดีมากที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน press ครับ
วันนี้มา
อ๋อครับผมก็ตื่นเต้นนะผมก็อยากเห็นดีไซเนอร์ของอ่าของคนไทยครับผมแล้วก็อ่าชอบที่แบบว่าเราได้ใส่แบบว่าชุดของคนไทยอ่าใช่ของ
เรนิม
Renim Renim Project แล้วก็อยากเห็นโชว์ผมเพราะว่าโชว์มันดูอลังการมาก
อ่ะจริงโดยส่วนตัวทั้งสองคนเป็นสายแฟร์ขนาดไหนการแต่งตัวขนาดไหน
เขาอยู่แล้วครับ
เออ เอออยู่แล้ว
อยู่แล้วคือยังไง
อยู่แล้วคืออะไร
<laughs> พูดเลย
เออ
ก็จริงๆก็ติดตามแฟชั่นเพราะว่าจริงๆมันก็เลี่ยงไม่ได้ว่าแบบเหมือนแฟชั่นกับศิลปินดาราอะไรเงี้ยครับก็อยู่คู่กันมาตลอดแล้ว แล้วเราก็เดิน fashion week แทบทุกปีแล้วก็ได้ไปดูแทบทุกปีครับก็ก็ก็เราก็ติดตามทุกปีว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างมีอะไรที่แบบแตกต่างจากปีที่แล้วบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมไบเบิ้ลล่ะคะเป็นคนแต่งตัวขนาดไหนบ้าง
ครับผมก็จริงๆสไตล์ส่วนตัวไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นคนติดตามแฟชั่นเหมือนกันแล้วก็อ่าอยากเห็นว่าแบบว่าอ่าปีนี้จะมีอะไรใหม่บ้างเหมือนกันครับผม
เออจริงคาดหวังไหมว่างานนี้มันจะหลุดโลกขนาดไหนปีนี้
ใช่คาดหวังครับเขาอาจจะไปเดินที่ดวงจันทร์
เลิศ
อืม
หลุดโลก
แล้วไปด้วยไหม
ไม่ไปตื่นไม่ทัน อะไรพี่เช้าอยู่
เราทันไหมเราทันไหมแบบหมายถึงทันแฟชั่นยุคสมัยใหม่ไหม
ทันทันครับเราต้องตามไม่ทันตลอด เพราะว่าเราเราก็เราก็เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามแฟชั่นที่มันเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
เปลี่ยนตามยุคสมัย
เปลี่ยนตามยุคสมัยใช่ถึงแม้ว่าเออเราจะเจอยุคที่เราค่อนข้างจะโตขึ้นใช้คำว่าโตขึ้น เราก็ต้องยังเด็กอยู่
ทันแบบเจ๊ แล้วไบเบิ้ลทันเอ้ยแต่ไบเบิ้ลเขายุคนี้อยู่แล้วไงเออ
จริงเหรอผม Gen Y นะ
เออ
Gen Y ไม่ใช่ Gen Z นะ
ผมอัลฟาครับใช่ปะ
ใช่
ผมยังแยกไม่เป็นด้วยซ้ำว่า gen อะไรเป็นผมอัลฟาใช่ปะ
ไม่พี่ พี่ Gen Y เหมือนกันพี่เจ Gen Y ไม่ใช่เหรอ
Gen Y Gen Y อันนี้พี่พี่อัลฟาฮะ
เริ่มเครียด
โอ้โหเริ่มก่อนนะ
<laughs> โทษครับ
แปลว่าจริงๆก็คือเป็นแบบอัปเดตกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วปีนี้จะเดินไหมคะ
ปีนี้ก็ต้องดูคิวอีกทีครับผมก็ถ้าถ้าเกิดว่างแล้วก็ถ้าเกิดแบรนด์ไหนสนใจก็ได้ครับ
ปีนี้ จะมีบินไปดูแฟชั่น
ยังตอนนี้ยังไม่มี plan นะครับ
อืม
ใช่ครับ ก็เออจริงๆบินไปดูแฟชั่นมันมันจะเกิดขึ้นแบบก่อนที่จะบินไม่นานแบบหมายถึงว่ารู้ก่อนอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยก็เลย
บินพรุ่ง บินพรุ่งนี้หรือวันนี้อย่างเงี้ย
ใช่บินพรุ่งนี้รู้วันนี้จองตั๋วคืนนี้อะไรเงี้ยครับอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่รู้ขนาดนั้นก็ประมาณแบบ week สอง week ก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยครับ ไม่มีอะไรถามแล้วสิเพราะว่าเพิ่งถามไปเมื่อสองวันที่แล้ว
โอเคขอบคุณค่
ครับผมครับ
อยากให้ไบเบิ้ลช็อตไก่อีกทีนะ
อ๋อมันมันต้องมาแบบว่ามันต้องมาเป็นจังหวะไงผมไม่สามารถที่จะแบบว่า
ไบเบิ้ลเคยเบื่อมัน
ไบเบิ้ลเคยทนไม่ได้มะ
ไบเบิ้ลเคยเบื่อมันไหมคะ
เออเคยทนไม่ได้มะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือรู้ว่าอยากให้ตอบอะไร
พูดได้เลยตามตรง
พูดได้เลยพี่อะรู้จักมานาน
เออพูดแทนมาว่าสุดๆไปเลย
ครับ <laughs>
อ่ะถ่ายรูปครับผมสัมภาษณ์จบแล้วครับ
นี้เลยนะคะ